สวัสดีครับ LOFT MODIFY รังสิตคลองหนึ่งครับ วันนี้พารีวิว FORD Everest มาไกลนะครับ จากเชียงใหม่ครับ สายเหนือฮะ สายเหนือ รถยนต์เป็น Everest 3.2 ครับนะฮะ ก็จัดการเปลี่ยนรูปทรงเปลี่ยนหน้าตาใหม่ โอ้ดูทันสมัยขึ้นเลยครับ แล้วก็ใส่ล้อใส่ยางใส่ไอเทมครบๆเลยนะครับเนี่ยบันไดไฟฟ้าเห็นแบบนี้ฮะโอ้ สวยจริงครับ รีวิวแบบเขาเรียกอะไร ตากแดดกันเลย โอ้โหแดดกำลังแรงๆแบบนี้ฮะมาจอดรีวิวกันหน้าร้านนะครับ ก่อนที่จะส่งคันนี้จะเดินทางวันเสาร์นะครับรถสไลด์มารับกลับจังหวัดเชียงใหม่นะครับรถ PM สจเอ็มจากจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ EVF 150 ครับเปลี่ยนด้านหน้าใหม่เลยนะฮะของเก่าถอดออกหมดนะครับไฟหน้าไม่ใช้เลยของเดิมครับไฟตัดหมอกถอดออกนะครับชุดแก้มฝากระโปรงกระชนหน้ากระจังหน้าถอดออกหมด นะฮะแล้วก็เปลี่ยนใส่ของใหม่เข้าไปเป็นชุด F150 จาก TDN Hyper Sport นะครับ เนี่ย สวยงามมากๆไฟหน้า Alpha USA นะฮะนี่ฮะ ก็เปลี่ยนใส่ได้เลยครับตรงรุ่นนะฮะง่ายนิดเดียวนะครับด้านหลังมีชุด wide body เข้ามาเสริมนะครับทำให้หน้ากับหลัง balance กันนะครับ ช่วงล่างนะครับลูกค้าทำมาแล้วนะเปลี่ยนโช้คมาแล้วก็มาใส่ล้อยางกับเราครับใส่ล้อเป็น Hot Tire H113 ครับยาง MAT 33 กว้าง 12.5 R22 ครับเนี่ย วนด้านหน้า2รอบเลยนะเดี๋ยวไปด้านข้างกันนะ เดี๋ยวไปด้านข้างกัน โอ้โหร้อนแดดออกนะครับ Horse Tire ครับหรือว่าเขากวางแล้วแต่จะเรียกนะครับ H113 นะฮะ รหัสถูกเปล่าไม่รู้นะรหัสมันเยอะเหลือเกินจำไม่แม่น นี่ฮะ มาด้านข้างครับดูทรงด้านข้างนะครับทรงด้านข้าง บันไดไฟฟ้า e-board ครับนะเพิ่มความหรูหราให้กับชายล่างชายด้านข้าง มีบันไดสวยๆครับขึ้นลงพับอัตโนมัติ นะฮะ ตอนนี้ผมกางไว้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะปิดนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้น บันไดไฟฟ้า e-board นี่ไงครับพับโอ้โห หรูหราเอาเรื่อง ด้านข้างครับสวยๆฮะ ด้านท้ายครับเสริมชุด wide body เข้าไปนะครับ ให้ดู balance กับด้านหน้านะครับเป็นชุดแปะเป็นเทปกาว 3M ครับอยากรื้ออยากถอดถอดง่ายนิดเดียวนะครับอย่างที่บอกเราเน้นติดตั้งง่ายครับคืนรูปเก่าสภาพเดิม ก็จะง่ายเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายนะครับนี่ด้านท้ายใส่ไฟท้ายแต่งเขาเรียกว่าแนว Porsche นะครับ เส้นกลางมีไฟนะครับ เห็นไหมเส้นกลางมีไฟ ถ้าถ่ายคลิปมันจะกระพริบแบบนี้แหละแต่จริงๆไม่กระพริบนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED แล้ววิ่งด้วยนะครับนี่ฮะไฟท้ายโอ้โหด้านหลังยิ่งมืดยิ่งแบบยิ่งโหดแล้ว เขาเรียกทรงเจ้าพ่อ <laughs> ทรงเจ้าพ่อผมถ่ายคลิปอยู่ริมถนนนะครับหน้าร้านธรรมดามีเสียงรถเสียงลาเป็นเรื่องธรรมชาติ นี่ครับ สวยงาม คันนี้ลูกค้านะครับหลายท่านถามว่าใส่ล้อแบบนี้ยางแบบนี้ใหญ่ขนาดนี้ทำให้รถอืดไหมนะครับ ก็มีบ้างนะฮะมีบ้างแต่วิธีแก้ไขคือนะครับคันนี้ก็ จัดคันเร่งไฟฟ้า DTE นะครับ DTE System Thailand นะครับคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ remap ตอนนี้โหขับโคตรมันเลยครับ แรงเอาเรื่องฮะติดตีนเลยฮะติดตีนเลยเหยียบนี่ปุ๊ดปุ๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวดูคันเร่งไฟฟ้าอยู่ข้างในฮะ โอ้โห หล่อเข้มจริงๆครับ ใครมีเอเวอเรสต์นะครับ 3.2 2.2 นะครับอยากเปลี่ยนโฉมอยากดูทำให้มันดูแบบทันสมัย สวยนะครับแตกต่างนะขับไปไหนก็มีคนมอง ต้องมาเลยครับรีบมาทำเลยฮะตอนนี้เอเวอเรสต์มาแรงจริงๆครับ เอเวอเรสต์มาแรงจริงๆเนี่ยฮะดูคันเร่งไฟฟ้าหน่อย คันเร่งไฟฟ้า DTE นะครับ นี่ติดไว้เลยครับ นี่ฮะมี3โหมดโอ้โหใครเปิดไว้โหมดแรงสุดเลย นี่ฮะโหมด2แล้วกันแค่นี้ก็แรงแล้วนี่คันเร่งไฟฟ้าครับ ปลั๊กตรงรุ่นไม่ต้องห่วงครับนะฮะถอดใส่ง่ายๆให้ขับขี่ได้แบบปูดปาดเลยนะครับ ติดเท้าติดเท้าครับพร้อมกับ remap เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งสำหรับรถพี่เอ็มสจเอ็มเชียงใหม่ครับ วันเสาร์เดินทาง คือรถสไลด์เลยจ้ะตอนนี้มาไม่สะดวกนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด ก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ LOFT MODIFY อีกหนึ่งคันนะฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ เอเวอเรสต์ F150 สวัสดีครับ